สิ่งที่ผมกังวลมีอย่างนี้ครับ คือมันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องมันเป็นเรื่องเทคนิคนะครับ เพราะว่า
อืม
อย่างที่ผมพยายามจะเล่าให้ฟังก็ถ้าเกิดนั่งฟังจริงๆ แล้วก็ <laughs> กินกาแฟเยอะนิดนึงเนี่ยอาจจะพอเห็นภาพโอเคมันเป็นอย่างนี้
อืมครับ
1 2 3 4 นะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือการประเมินนะครับว่าที่เราไปเขียนไว้อย่างเงี้ยตกลงแล้วไทยได้ประโยชน์หรือเปล่า หรือไทยเสียประโยชน์
อืม
ไทยจะเสียดินแดนจริงหรือเปล่า อันนี้มันเป็นเรื่องเทคนิค เป็นเรื่องช่างนะครับพูดง่ายๆต้องเป็นคนที่ทำงานในภาคสนามจริงๆ ต้องตีความสัญญาอยู่ทุกวันเนี่ยถึงจะเห็นภาพว่าที่ไปเขียนไว้อย่างนี้ที่ทำความตกลงแบบนี้ตกลงแล้วได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนน่ะถ้าเกิดไม่มีความรู้ในเชิงเทคนิคพวกนี้หรือประสบการณ์อาจจะประเมินลำบาก อันนี้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือ
อืม
คนที่ตั้งธงว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ ต้องสละเวลามากนะฮะอย่างที่ผมพูดโอ้โหโดยไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ศึกษามาตลอดเป็น 10-20 ปีใช่ไหมครับ ประชาชนก็เนี่ยก็ต้องสละเวลามาแล้วนะครับ
ครับ
แต่ถึงทุ่มเทแค่ไหน จะไปเจอกำแพงของสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลที่เป็นเรื่องลับ
อืม
คำว่าลับในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดเผยออกมาทำให้ประเทศเสียหายแบบอะไรล่ะเขารู้ว่ายุทโธปกรณ์ของไทยมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะคือณวันนี้ด้วยความที่การเจรจามันยังคงเกิดขึ้นอยู่ยังคงดำเนินอยู่นะ ongoing อยู่เนี่ยนะครับหลายๆเรื่องมันเอามาพูดมาใน เวทีสาธารณะไม่ได้
ครับ
เช่นในท้ายสุดแล้วยกตัวอย่างนะครับ MOU 14 ท่าทีของไทยเป็นยังไง เราอยากแบ่งผลประโยชน์ยังไง 50-50 เราได้หรือเปล่าหรืออยากจะผลัก ต่ำกว่า 80-20% เรารับไม่ได้ ท่าทีตรงเนี้ย มันเปิดเผยไม่ได้ ถ้ากัมพูชารู้ปุ๊บว่าจริงๆแล้ว
อืม
50-50 ไทยแล้วก็ทำได้เขาก็เจรจากลับมา 50-50 เท่านั้นนอกจากนี้กัมพูชาไม่เอาเห็นภาพใช่ไหมครับว่า
ครับครับ
หลายๆเรื่องที่เป็นท่าทีการเจรจาเนี่ยมันเปิดเผยไม่ได้คือมันลับในความหมายนั้น
อืมอืมครับ
นะเป็นข้อมูลลับในความหมายนั้นนะครับเพราะมันกระทบกับความได้เปรียบเสียเปรียบในการเจรจาเพราะมันเป็นเรื่องท่าทีของประเทศไทย
อืม ครับ
นะอันนี้มันก็เปิดเผยไม่ได้หรืออย่างรายงานของกรรมาธิการที่ผมนั่งอยู่ครับ ก็เปิดเผยไม่ได้นะในท้ายสุดแล้วก็คือส่งให้รัฐบาลและให้รัฐบาลพิจารณา
อืม อืม ครับเป็นข้อมูลลับ
อาจจะมีใช่อาจจะมีการสรุปบางอย่างเท่าที่ประชาชนเพราะเราก็อยากให้ประชาชนเข้ามามีรับรู้ข้อมูลนะครับก็อาจจะสกัดบางอย่างออกมาแต่ว่าตัวรายงานจริงๆที่มีการถกเถียงข้อดีข้อเสียที่มันจะกระทบกับท่าทีของไทยเนี่ย
อืม อืม
อันนี้เปิดเผยไม่ได้
อ๋อ